สวัสดีครับผมผมกอล์ฟนะครับจากร้านต้นยางยนต์พระรามสองนะครับก็คลิปนี้นะครับมานำเสนอล้อแฟชั่นอีกคลิปหนึ่งกันนะครับสำหรับวันนี้นะตัวนี้นะครับเป็นล้อแฟชั่นของ Torq นะครับเป็นล้อ off-road ที่ผม turn มาจากคุณลูกค้านะครับตัวนี้เป็นสเปคหกรูมาตรฐาน นะครับล้อตัวนี้นะครับเป็นล้อที่ใส่ได้กับรถหกรูทั่วไปได้ทุกรุ่นนะยกเว้นนิสสันนาวาร่ากับเทอร่าเท่านั้น นะครับลายนะครับหน้าตามันนะครับก็อย่างที่เห็นเลยนะครับเป็นอีกหนึ่งตัวที่ลูกค้านิยมนำไปใส่ล้อตัวนี้อย่างน้อยก็ยังเป็นล้อที่มีงานนะครับเป็นล้อที่ขึ้นชื่อนะครับเอาไปใส่ก็มั่นใจได้ถึงความมั่นคงแข็งแรงได้เลยนะครับเดี๋ยวเรามาดูหลังล้อกัน นะครับมาดูหลังล้อนะนะครับตัวนี้ นะครับเป็นล้อนะครับคอสิบหกเดี๋ยวผมให้ดูนะครับที่ก้านนะครับคอสิบหก นะครับกว้างแปดนิ้วครึ่งนะครับตัวนี้ออฟเซ็ตอยู่ที่ off ศูนย์ลูกค้าท่านใดไม่ค่อยเห็นล้อ off ศูนย์นะครับมาดูได้นะตัวนี้นะครับออฟเซ็ตศูนย์นะนะครับคือเวลาคุณใส่กับรถไปแล้วเนี่ยล้อมักจะยื่นนะครับออกมาเกือบพอดีซุ้มสวยงามพอดีนะครับล้อตัวนี้ใส่ได้กับรถหกรูทั่วไปได้เลยนะครับลูกค้าท่านใดสนใจเปลี่ยนทักมาได้นะผมส่งต่อให้สี่ล้อในราคาไม่แพงนะครับของเก่ารับเทิร์นด้วยนะครับหน้าร้านเราเป็นเต็นท์สีขาวแดง นะครับชื่อว่าร้านต้นยางยนต์ นะตั้งอยู่พระรามสองบางขุนเทียน นะครับอยู่เลยซอยเทียนทะเลยี่สิบเอ็ด หรือยี่สิบเอ็ดมาสองร้อยเมตรติดถนนใหญ่นะครับไม่ต้องเข้าซอยนะ ถ้าคุณลูกค้าท่านใดสนใจติดต่อมาได้ นะครับส่วนคลิปนี้นะครับผมก๊อฟนะครับจากร้านต้นยางยนต์ขอฝากไว้นะเดี๋ยวคลิปหน้าโอกาสหน้าเรากลับมาพบกันใหม่ นะครับสำหรับคลิปนี้ขอลาไปก่อนสวัสดีครับ